ครับสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน ประเทืองยินดีผู้สุขภาพอัปเดตสูบน้ำใส่ปาล์ม ตอนนี้ ครบรอบ แล้วนะครับ จัดล็อกละวันละวันนะก็ครบ ไล่ละรอบกลับมาเริ่มต้นใหม่นี่รอบที่สอง นะ ก็จะเริ่มฉีด ปุ๋ยทางใบนะครับนี่ เมื่อกี้ก็ไปแล้วหนึ่งถัง ครับ ก็จะเป็นน้ำสีเขียวอมฟ้าเลย เป็นปุ๋ย น้ำ เรียกว่าปุ๋ยธาตุรอง ธาตุเสริมแล้วก็มีธาตุหลักด้วย อ่าก็สั่งมาจาก Lazada เช่นเดิม หนึ่งชุด เอ่อ เป็นปุ๋ย เคมี ทั้งหลักและรอง จากต่างประเทศเลย นี่ใช้ของต่างประเทศด้วย นะเพราะว่าประเทืองไปดูแล้ว ร้านยาที่ขายเนี่ย ก็มีอยู่ใน ตัวที่สั่งมานี้ และจำนวนน้อยมากเปอร์เซ็นต์แค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ก็สาม แต่ตัวที่สั่งมานี่ไม่ธรรมดาแล้วก็มีเกือบครบทุกตัวเลย นะเร่ง ดอก เร่งผลเร่งต้น ผสมสองสูตร ในตัวเดียวกันเลยฉีดปาล์ม เร่งก่อนแล้วเดี๋ยวถึงจะเอาทางดินมาลงทางดินก็ มีจำกัดจำเขี่ยด้วยเหมือนกันเนาะก็เลยเอาทางใบช่วย นี่แม่เพื่อนๆวันนั้นยังไม่เป่งเท่าไหร่เลยได้น้ำไปนิดๆน่ะเป่งเร็วมากเลยนะ เป่งเร็วมากเลย ห้ามืออ่ากว่าจะเต็มนะเขาจะเป่งเอาอีกนะ นี่ก็ทลายหนึ่งก็น่าจะเป็น สี่ห้าโลละ นะแล้วเข้าปีที่ปีที่สี่สี่ สี่กว่าละ นะสี่กว่า เริ่มออกจากชั้นดินขึ้นมาละเหลือเนี่ย มันหนึ่งศอกละ เลยพื้นดินมาหนึ่งศอก นะครับแล้วก็เป็นรอบเลย แล้วถ้าฉีดฮอร์โมนอีกเดี๋ยวเขาก็จะต่อขึ้นเรื่อยๆ ใส่ปุ๋ยพร้อมเพราะว่า เขาให้ผลผลิตศูนย์เขาก็ต้องกินปุ๋ยเยอะ นะครับนี่คืออัพ มาอัปเดตกัน ป่าปาล์ม เป็น ส่วนใหญ่จะเป็นชีวภาพนะนี่ แต่ดู อันนี้ นี่เอออันนี้อีกชั้นหนึ่งนะอันนี้อีกชั้นหนึ่ง คนละชั้นกันเห็นไหม เริ่มชั้นที่สองเริ่มละ ก็จะวนขึ้นอย่างนี้แหละ ชั้นหนึ่งชั้นสองวนกันไปถ้ามันไม่เจอชะงักนะ อย่างปีที่แล้วเนี่ยชะงัก ความร้อนอ่ะ เนี่ยถ้าได้น้ำได้ปุ๋ยอย่างสมบูรณ์นะเขาจะไม่ ตัวผู้เขาจะ เขาจะมีปนอ่ะเห็นไหม ก็จะออกทั่วเลย โอเคมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชม นะว่าการที่ผมไม่ใช่ คน ไม่ใช่พนักงานไม่ใช่เซลแมน ไม่ใช่พนักงานขาย แต่ เป็นชาวไร่คนหนึ่งที่ต้องการดูแลผลผลิตด้วยการหาปั๊มดีๆมาสูบน้ำแล้วยังไม่พอเมื่อสูบน้ำแล้ว เราก็จะต้องมาดูแล ซึ่งเป็นคนที่เพิ่งทำปาล์ม ครั้งแรกนะเข้าปีที่สี่แหละ ยังไม่มีประสบการณ์อะไรเท่าไหร่ก็หากเพื่อนๆท่านใดที่มีประสบการณ์ ช่วยชี้แนะ ก็จะเป็นพระคุณมากๆนะครับ และปาล์ม เหมือนจะดูแลไม่ยากนะ ดูแลไม่ไม่ค่อยยาก แต่ถ้าใส่ใจมากก็จะโอ้โหทวีคูณเลย ขอบอกเพื่อนๆทุกคนเลย นั้นทุกอาชีพมีคุณค่าเนาะเราใส่ใจ แล้วก็ประเทืองก็ขอฉีดยาเดี๋ยวจะ เดี๋ยวมันจะเที่ยงแดดมันจะร้อนโอเคครับขอบคุณเพื่อนๆผู้ชมผู้ให้กำลังใจและผู้ให้ความคิดเห็นที่ดีๆขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ